มินนี่กับรอยยิ้มในวันฝนตก ในวันที่ฝนตกหนัก ฟ้าเต็มไปด้วยเมฆสีเทา และเสียงฟ้าร้องดังก้องทั่วท้องฟ้า เด็กน้อยชื่อมินนี่นั่งอยู่ที่ริมหน้าต่าง มองดูหยดน้ำฝนที่ตกกระทบกระจกเป็นริ้วน้ำ เธอรู้สึกเหงาและเบื่อ เพราะออกไปเล่นข้างนอกไม่ได้ ถ้าฝนหยุดตกก็คงดีสิ มินนี่คิดในใจ แล้วเธอก็หันไปหาของเล่นที่วางอยู่รอบๆ แต่ไม่มีอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกสนุกได้ เหมือนเวลาที่ได้ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆในสนาม จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อก มินนี่รีบวิ่งไปที่ประตู พบว่าผู้ที่ยืนอยู่หน้าประตูก็คือดร.แม็กซ์ ชายสูงวัยที่เป็นทั้งเพื่อนบ้านและคุณหมอประจำหมู่บ้าน ดร.แม็กซ์ยิ้มอบอุ่นและพูดว่า
สวัสดีมินนี่ ฝนตกหนักแบบนี้มานั่งคุยกันดีกว่าไหม
มินนี่ยิ้มตอบและเชิญดร.แม็กซ์เข้ามานั่งในบ้าน ดร.แม็กซ์เปิดกระเป๋าใบเก่าๆของเขาและหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมา
วันนี้เรามาเล่านิทานกันเถอะ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันฝนตกเหมือนวันนี้เลย
เขากล่าวพร้อมกับเปิดหน้าหนังสือ
มีเมืองเล็กๆอยู่ที่หุบเขา ซึ่งที่นั่นเวลาฝนตก เด็กๆทุกคนจะได้เห็นสายรุ้งที่สวยงามที่สุดในโลก แต่พวกเขาต้องช่วยกันรวบรวมรอยยิ้มของเพื่อนๆที่อยู่ในหมู่บ้าน เพื่อให้สายรุ้งปรากฏขึ้นท้องฟ้า
ดร.แม็กซ์เริ่มเล่า มินนี่ฟังอย่างตื่นเต้น พวกเขาทำยังไงคะ เธอถามด้วยความสงสัย ดร.แม็กซ์ยิ้มและตอบว่า
เด็กๆแต่ละคนจะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้าน นำขนมมาแบ่งกัน และเล่าเรื่องสนุกๆให้ฟัง เมื่อใดที่เพื่อนๆยิ้ม รอยยิ้มนั้นจะกลายเป็นแสงสว่างลอยขึ้นไปบนฟ้า และเมื่อลอยสูงมากพอ ก็จะกลายเป็นสายรุ้งที่ยาวและสวยงาม
มินนี่ตาลุกวาว นั่นฟังดูน่าสนุกจังค่ะ
ใช่แล้วมินนี่
ดร.แม็กซ์พูดต่อ
และเรื่องราวนี้ทำให้เราได้รู้ว่า แม้ในวันที่ฝนตกและเมฆจะมืดมน แต่รอยยิ้มของเรายังสามารถทำให้วันนั้นสดใสได้เสมอ
หลังจากเล่าเสร็จ ดร.แม็กซ์ก็เก็บหนังสือและบอกลา มินนี่ยิ้มและขอบคุณเขาสำหรับเรื่องราวที่ทำให้วันฝนตกของเธอไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ฝนตก มินนี่ก็ไม่รู้สึกเหงาอีกแล้ว เพราะเธอรู้ว่าแม้ในวันที่ฝนพรำ รอยยิ้มของเธอยังเป็นแสงสว่างได้เสมอ และในที่สุดฝนที่ตกก็เริ่มซาลง ท้องฟ้าเปิด และมินนี่ก็ได้เห็นสายรุ้งที่สวยงามทอดยาวไปทั่วท้องฟ้า เป็นสายรุ้งที่เกิดจากรอยยิ้มในวันฝนตกของเธอนั่นเอง